จะก้าวกำเนิดละมนาจะเกิดเป็นคน มาปฏิตน เมื่อก่อนฟ้าตา เป็นแสงลิบลี นี่ เป็นแสงลิบลี ลอยโยลังลางละที่บนละนังพา กลางนบคน ไปเวียนวกวนละอยู่บนอากาศ ดูเหลืองพระราชเหมือนผีหลอกหลอนบางดวงก็แจ้งนะเหมือนแสงนี่อ่อนแล้วเที่ยวโคจรรอบดวงตะวัน เที่ยวเมียงเที่ยวมอง หาช่องนี้จะเกิด จะเอากำเนิดที่ไหน กันนานนาที่ไหน กันแน่ โอ้ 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 ที่ไหนกันแน่ พ่อแม่อยู่ไหนนะเที่ยว วนวายนะอยู่บนนะสวรรค์ เป็นแสงลิบเลียแสงสี ตกตันลอยเด่นละดนดัน หยดย้อยเป็นอยู่วังแม่เห็นเสียดายอยากจะได้ สักดวง มันดีสีม่วงแสนห่วงใจหายเป็นคุณดาวหางภาระ ลองคน ก่อตัวเบื้องตอนและเหมือนผีพุงตายพุงขามล้างคอ บรรดาท่านใดเนื้อแม่นอนหลับไหล ฝันไปทั่วแดนแม่ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐงามลัวล้ำเลิศราคาเป็นแสนหาได้ไม่มีทั่วทั้งดินแดนทั่วดาวเกตแดนหาแม้นไม่มี แม่ฝันว่าได้ใส่เอาไว้นะพี่ก็อ้อยแหวนเพชรเม็ดน้อย ไม่ลอยนายนี้แหวนงามหัวโง่ ก็ยิ่งดูยิ่งดี ว่าตัวแม่นี้ คงจะมี บุญ บุพเพกตะบุญญาตา บุญที่เคยทำกับแม่วิภากับพ่อกิตนะปักครับพาดวงจิตวิญญาณลอยละเลี้ยวปลิวล่องเข้าอยู่ในท้องของแม่ ความรักความลำบากของแม่ปักเริ่มแล้ว เริ่มลำบากตั้งแต่ปัก มาอยู่ในท้อง จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไร ก็ต้องคอยระแวงระวังกลัวว่าจะเป็นอันตรายถึงลูกในท้อง แม่ลำบากแล้วนะปักนะ ความรักความลำบากของแม่เริ่มตั้งแต่นู้นนะไม่ใช่รักตั้งแต่ตอนนี้นะรักตั้งแต่ตอนนาคมาอยู่ในครรภ์เลย พ่อกิษณะละนะ พ่อใช่ว่าจะสบายนะบางคนบอก พ่อจะลำบากได้ไงแม่เป็นคนตั้งท้องไม่ใช่นะลูกปัก ต้องเข้าใจพอพ่อลูกพ่อกิษณะรู้ว่าแม่วิภาตั้งท้องแค่นั้นแหละ ปัก พ่อต้องขยันทำงานทำการ เก็บเงินเก็บทอง เดี๋ยวลูกคลอดมาแล้วจะเอาที่ไหนให้กิน จะให้เรียน กว่าจะเลี้ยงกว่าจะโตมาได้พ่อกิษณะเหนื่อยไม่ใช่น้อยเลยนะลูกเหนื่อยไหมพ่อกิษณะ พ่อ เหนื่อยแต่ภูมิใจนะพ่อเนาะโอ้ เหนื่อยแต่ภูมิใจ ภูมิใจที่เรามีลูก วันนี้ลูกดีด้วยจะได้บวชได้แม่วิภามีลูกกี่คนล่ะ3 คนนะปักเป็นคนที่ 3ใช่ไหมปักแม่เหนื่อยคูณ3เลยนะลูกพ่อเหนื่อยคูณ3เลยนะแต่ตอนนั้นยังไม่เป็นไร เราเดี๋ยวค่อยถามกันตอนหลังว่าเราดื้อหรือไม่ดื้อช่วยพ่อแม่หรือไม่ช่วยยังไงถ้าดื้อก็เหมือนกันนะพระอาจารย์ก็เคยดื้อลูก แต่เราโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วต่อไปนี้ ฟังพระคุณของท่านแล้ว ตอบแทนท่าน ช่วยท่าน ดูแลท่าน ช่วยท่านทำงานแบ่งเบาภาระท่านนะพระอาจารย์เชื่อ ปักทำได้ ดูรูปลักษณ์ปักแล้วอาจจะมีดื้อบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นนะปักเนาะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ต่อไปนี้ฟังแหล่พระคุณแม่แล้วว่าแม่ลำบากพ่อลำบากแค่ไหนพระอาจารย์เชื่อว่าปักจะต้องดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี มาอยู่ในท้องแม่แม่เริ่มมีอาการและภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าเริ่มแพ้ท้อง จะกินนู่นจะกินนี่เดี๋ยวมาดูว่าปักมาจากไหนถ้าแม่อยากกินอะไรนะถ้าก็บอกถ้ากินของหวานมาจากสวรรค์ ถ้าอยากกินดินมาจากเมืองพรหมถ้าอยากกินผลไม้มาจากป่าหิมพานต์เป็นเทพบุตรจุติลงมาเกิด เดี๋ยวค่อยถามแม่ฟังแหล่แพ้ท้องกันก่อนเดี๋ยวดูซิว่าแม่อยากกินอะไรปักลองฟังดูนะลูก เมื่อยามที่แม่ ละแก่แพ้ท้องแม่มองข้างบนแล้วก็อยากจะเป็นแม่คน เลิกมี ปัญหา มันหายคืนนี้ วิ่งเวียนออกมากินข้าวกินปลา ผ้าเอิดผ้าอม มองเห็นกองเปลี่ยว โอ้ พอกิษณะ แม่วิภาเห็นของเปรี้ยวแล้วมันเปรี้ยวปากยังไงไม่รู้ โอ้ มองเห็นของเปรี้ยวไม่อยากเคี้ยวอยากขม มันไม่รู้จบในคอมันขม ของหมักของดองละมันต้องละอารมณ์ แม่อยากกินต้ม อยากกินละมากมายนะมันลังให้คืนเงียนวิ่งเวียนวายวัน ใจคอแม่ สั่นราตำนาลาตอยไม่อยากจะกินละไอ้โนนอยากกินไอ้นี่ ได้กินสักที เห็นที่ จะหายอยากกินมะเฟือง เมืองพี่ไม้นะพ่อก็ตามใจ ไม่กลัวหมดเปลืองนะมันให้คืนเหียน อาเจียนนอนจมมานึกว่า เป็นลม แม่ไปรู้เรื่องนะคำเช้าไม่หายมันหายหดหูต้องนอนคุดคู ร้องไห้ครวญครางใจแม่เหงาหงอยแม่พลอยโกรธง่าย อยากกินมากมายวุ่นวายหลายอย่างไม่อยากกินส้มโอ นครชัยตีนอยากจะกินนลินที่ ที่สวนใจจางลูกเงาะเมืองจันทร์ ธรรมดันเปดังนาบังโกดนาฟาลัง เมืองจันทบุรี อยากกินละองุ่น มันหาไอ้งุนงานนนอำเภอสามพราน นครชัยศรี อยากกินทุเรียน นี่เอ๋ย นี่เอ๋ย นะอยากกินนะทุเรียนนะเมืองนนท์นะบุรีไม่อยากจะกินนะลิ้นเจียที่เมืองระยองอยากกินลังสะอาดเมืองอุตรดิตถ์ ที่หวานสนิทนะชื่อว่าอาลองกอง อยากกินละมะพร้าวที่เนื้อขาวพองอยากกินละฝรั่งดอง ไม่อยากลองดู ไม่อยากนะกินเงาะ มังคุดละชมพู่ ไม่อยากกินปูนะทำทอดมันอยากกิน หมูแดงนะพันแดงผัดไก่ไม่อยากจะกินแกงปลาไหล ชูชีนะหมูหัน อยากกินปลาหมึกนะ กุนเชียงหัน นี่ลาบไส้ตันลาปลาดุก ตัวโตนะแม่แพ้ทอง แม่แพ้ท้องไม่อยากจะกิน นี่ดินละท้อพอแต่ต้มละมาขามนะมาเฟืองโลกใหญ่ มาฝ่ายโลกอามโลกอินละตะพาลำมาปรางมายมละนี่มาม่วงมาอันมาดัน มาเดืองอยาก กิน อยาก จะกิน มะม่วงมัน มาดันละมาเดืองนี่มายมละจิ้มเกลือแม่มาไอเนื้อปลาตอง ละหมดน้อยน้อยปรารถนาจำนง ทวงนาดีตรง และกวยตานี อยากกินละสับปะรด และแตงโม อยากกินนะส้มโอนครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนและเมืองนนทบุรีอยากกินนะลิ้นจี่ ที่เมืองระยองอยากจะกินและก๋วยเตี๋ยวอยากกินบะหมี่ไม่อยากจะกินนะชูชี อยากกินนะแกงก็ไอไม่อยากกินนะ ลาดนา ไม่อยากกินแกงหน่อไม้ แม่วิภาจา แม่แพ้ท้อง อยากจะกินอะไร ช่วยบอกนาคลูกชายเขาที ตอนแม่แพ้ท้องอยากกินต่างๆนานาดังกล่าวแล้วปักถ้าแพ้ท้องอยากกินของหวานมาจากสวรรค์ อยากกินดินมาจากพรหมอยากกินผลไม้มาจากป่าหิมพานต์แม่วิภา ตอนแพ้ท้องอยากกินอะไรจ๊ะ จำได้ไหมแม่ แม่นางลำนี่เข้าใจว่าแม่นางลำบอกอยากกินอยากให้กินแบงค์500สักใบว่ากันนะ ฉันไม่ว่าหรอกแม่ใครอยากจะกินอะไรก็ แม่นางลำบอกให้อยากให้กินแบงค์500สักใบเกรงใจสิแม่ แบงค์ร้อยก็ไม่เป็นไรรวม5 รอบก็500แล้วแม่ นางลำที่นี่เข้าท่าเจ๊ฝรั่ง เดี๋ยวขอเบอร์โทรเสื้อแดงด้วยเจ๊ฝรั่ง โอ้แม่นี่ป้าเหรอเป็นป้าเหรอแม่เป็นป้าเหรอโอ้ยป้า เอาที่ข้อมือได้ไหม ข้อมือเส้นบะไลมันเริ่มบะล่าเลยสาธุนะ หยอก หยอกป้าเล่นป้าน่ารักจังเลย แม่แม่พาแพ้ท้องอยากกินอะไรจ๊ะแม่ อยากกินผลไม้ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมแม่ ฮะ มาอะไรนะ มาม่า แม่ทำไมแม่กินมาม่าวะซองละแค่7 บาทแม่น่าจะกินทุเรียนนะ ป้าแม่นาคแพ้ท้องกินง่ายเหลือเกินกินมาม่าวะ ป้าช่วยไปบอกแม่ยุพาแพ้ท้องกินทุเรียนสักลูกไป แม่แพ้ท้องกินง่ายเอากินมาม่าเหรอแม่ ชอบกินมาม่าพาให้นาคปากกินมาม่าไปด้วยเลยเหรอโอ้ เหรอ แพ้ท้องอยากกินมาเอ๊ะมาม่ามันก็ทำมาจากพืชผักผลไม้นะแม่นะแสดงมาจากป่าหิมพานต์นะลูกนะเป็นพืชผักผลไม้มาม่าทำมาจากสิ่งเหล่านี้นะลูกนะ อยู่ในท้องแม่รู้ไหมปักอยู่ในท้องแม่กี่เดือนลูก9 เดือนความรักความลำบากของพ่อของแม่9 เดือนเนี่ย ลำบากมากแค่ไหนปักรู้ไหมลูกอยากจะรู้ไหมว่าพ่อแม่ลำบากแค่ไหน9 เดือนอยากรู้ไหมลูกอยากรู้อยากรู้เอามา20ค่าครูลูก <laughs> หยอกหยอกปักหยอกเล่นพ่อกิตนะถ้าอยากรู้ลูกนาคนั่งคุกเข่าไหวไหมลูก คุกเข่าพอไหวไหม อ่ะพ่อกิตนะเอาบาตรมาถ้าเจ็บเข่าก็บอกพระอาจารย์นะลูก พ่อกิตนะเอาบาตรมา2 คนกับแม่เอาตากล้องเก็บภาพสวยๆไว้คล้องคอแบบพวงมาลัยให้ลูกนาคลูกนาคนั่งคุกเข่าขึ้น คุณแม่ครับคุณพ่อ2 คนบาตรนี่เปรียบ อุปมาให้นาคดูเหมือนคล้ายๆว่าแม่เขาอุ้มท้องมาแกะเลยพ่อ อ่ะ2 คนช่วยกันนี่มีแม่ก็มีพ่อมีพ่อก็มีแม่วันนี้ลูกนาคโชคดีมีทั้งแม่ทั้งพ่อนะลูกนะอ่ะช่วยกันจับเลยจับเอาสายเฉย สายคล้องคอแบบพวงมาลัยเลยแม่พ่อด้วยจับด้วยกัน2 คนเอ้าอึ๊บ พนมมือไว้ลูก เอาละ ตากล้องถ่ายรูปเก็บภาพไว้ภาพแบบนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะ เอาไว้ปักก็ดูตอนแก่ตอนเฒ่าบอกลูกบอกหลานแม่ว่าพ่อกระบวชให้พ่อให้แม่นะเอาละแม่นั่งลงแล้วก็พ่อนั่งลงแล้วปัก นั่งพนมมือไว้แบบนั้นพระอาจารย์ขอ9 นาทีไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวก็ยกมือยอมแพ้ครับ มาฟังเป็นแหล่เดี๋ยวพระอาจารย์จะแหล่พระคุณแหล่ลำดับเดือนให้ลูกนาคฟังว่า9 เดือน แม่วิภา กับพ่อกิตนะ ลำบาก แค่ไหนความรักความลำบากของแม่เริ่มตั้งแต่ลูกนาคอยู่ในท้อง9 เดือนเลยฟังดูนะลูกนะ ต่อไป จะกล่าว ถึงเรื่องราวตอนแม่ตั้งครรภ์น้องประมาณ7 วันนะ ตั้งครรภ์โมโทเปรียบเหมือนน้ำลาเนื้อ มีเยื่อหุ้มอยู่1 เดือนลึกดู แม่เป็นสีแดงเป็นสี แดงโกน คนคืนคืนนานวันนานคืนนะก้อนเลือดแม่ก็แข็ง พอได้2 เดือนเลือดแม่เป็นสีแดงเกิดเป็นปุ่มละ แห่งเป็นขาเป็นคนละพอ3 เดือนผ่านครบอาการ32ดินดนอยากลอง ยังไม่ดังลัน แข้งคอ คุณคู่ กันอยู่ ในคานนั้นลวงเกินดวงวาน ถึง4 เดือนเลยนั่งคุกเขาเอาไว้เอามือขวาซ้ายจับลกเหมือนวิ่งนี่ฝนตกในโพรงไม้เฉยปากโดนตายรกไม่โกงนาเอ๋ยนะโอพอ นาเอ๋ยเป็นอย่างนี้ทุกคนละพอได้4 เดือน ดูเหมือนว่านานแม่คอยน้ำหวานไม่เคยนะจะเว้น เกิดมา เป็นวัน เป็นนางนะมีเวรนะลำบากยากเย็นนะทุกทั่วโมงยามนะคนเดือนที่หอ เข้ามา ไม่หมายท้องละแม่ ก็ยายใครๆนะก็ถามว่าจะคลอดเมื่อไร นี่ นี่ จะคลอดเมื่อไร ถามทายไปตามไม่รู้ จากน้ำ ก็ตามทั้งทายแต่พอคลอยเคลื่อน เข้าเดือนที่อก นี่เด็กนะทารก ก็เริ่มนะเคลื่อนไหว ทั้งเด่นทั้งดัน ทุกวันไม่ว่าไอแม่ ไม่สบายท้องใจระบม ลำบากไม่บ่นแม่ ทนลำบากตก ทุกข์ได้ยาก ลำบากตาสม หนักฟังไว้ หน่อยอย่าปล่อยลอยลม จงฟังคำคม จะปันละนา7 เดือนมาผ่าน อาการพี่คน เด็กเล็กดิ้นรนจนเอื้อมละอาแม่แทบจะเป็นลมแทบล้มทลายวิ่งเวียนมืดหน้า ใช้ยาประจำแม่ต้องรักษาท้องแม่คอยป้องกันและไม่กลัวโลกในคัน ของแม่จะช้ำฉันเดินก็ดู อยู่เป็นประจำนะไม่ให้ ถ้ารำกลัวหกล้มลง พอได้8 เดือนก่อนเคลื่อนพ่อคุณและคุณพ่อไหว้บุญชุนรามุนใหญ่โต เก็บโยกเก็บยาเก็บเอามาอักโค เรียมไว้ใส่โล มันดองกับยา ยาเลือดหมักแรงยาแก้สันนิบาตยาลมยานอด แม่จัดหามานี่พ่อก็จัดหามา ยาเขียวยาขาวเก็บตามตำราตาแกงนาเร็วหนอ ตำองค์เอาไว้กิน แม่นึกวัน พึงนั้นเล่งว่าขันละของตัวแม่จะขอทูลหัวแม่กลัวไปสิ้น กลัวอันตรายกอดกายชีวิต อยู่ยาแม่จะกิน เตรียมไว้มากมีพอได้ก็เอาเดือนหนึ่ง เอ้ย พอได้9 เดือนปวดเตือนไม่บ่อยแม่ปวดท้องน้อยปวดท้องปวดนาทีปวดทั่วร่างกายปวดได้ปวดดีแม่ปวดหน้าพี่แทบจะขาดใจ มันแสนปวดท้องญาติพี่น้องที่น้องญาติญาติที่นั่งฟังช่วยหนุนหลัง ให้หน่อยช่วย เย็บยาลอมแม่จะเป็นลม ใจลอย พาแม่ไปหาหมอหน่อย แม่ปวดท้อง แทบจะพลอยเป็นลม
เก่งมากเลย